กันนะครับ ได้เหมือนกัน ทำได้หมดแหละโอ้ยเยอะเลยหลายคนแล้วน่ะ ห้าหกคนก็พอแล้ว ทำไปทีละห้องละห้องละห้องอ่ะ เออ คนที่ทำกระท่อมให้แอดเนี่ยทำห้องน้ำเนี่ยเขาก็มีช่างแค่สามสี่คนเอง เอฟ ซี มีแค่นั้นแหละ เขาก็ทำไปเรื่อยๆ เออ ใช่เขาก็ทำไปเรื่อยๆมีแค่นั้นแหละมีแค่สามสี่คนนี่แหละเขาก็ทำแค่นั้นเอง ไม่เห็นก็จะมีมากกว่านี้เลยเขาก็ทำไปทีละห้องละห้องละห้อง ทำติดกันยิ่งสบายใหญ่ เพราะข้างฝาอีกข้างมันจะได้ไปทำต่อใช่ไหมมันก็ทำแต่ข้างข้างต่อไปเรื่อยๆเออ สบายเอ็ดว่านะมันไม่มีปัญหาแล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบเพราะว่าเราใช้เวลา ทำสัก ที่ที่นี่นะสิบห้องเนี่ยของแอดทำสิบห้องเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งหรือยังไงเนี่ยแอดจำไม่ได้หรอก เออทำเดือนหนึ่งหรือยังไงเนี่ย ก็จบแล้ว เออ ไม่ยากหรอกทำ ทำห้องน้ำก็ไม่ได้ยากมากนะ เรื่องห้องน้ำใช่ไหมคุณสายทอง ก็มาก็ดีนะครับมันก็มันก็ได้นะสวัสดีหลานย่านะครับ มาก็ดีก็เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาเคยทำอยู่แล้วถูกไหมเขาก็เป็นช่างเนาะก็ทำกันมาแต่ไหนแต่ไรแหละ ก็ทำกันมาเยอะแยะแล้วล่ะ อืมอยู่ที่นี่เขาก็ทำกันระเบิดระเบ้อเหมือนกันนะ แล้วก็ไปอยู่นาก็ทำเยอะแยะนะงานมีเยอะนะงานทุ่งนาเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วนะ มีมีเยอะมาก ก็ก็ช่วยกันไปนะไปได้เรื่อยๆเพราะว่ามันยังไม่ได้รีบใช้เนาะ เออทำไปเรื่อยๆกว่าจะถึงปีปีหน้าก็ นะ ทำเดือนสองเดือนนี่รู้เรื่องแล้ว เอฟ ซี บอกเลยเลยรู้เรื่องเลย แต่มันยากเหนื่อยอยู่อย่างเดียวแค่นั้นคือขุดบ่อเกิด ขุดบ่อเกิดนี่เหนื่อยก็คือต้องขุดดินลงไปลึกสักสองวงก็พอ ไม่ต้องเยอะ มันจะเหนื่อยแค่นั้นนะ นอกนั้นก็ แอดว่าไม่ไม่เท่าไหร่หรอกฉาบเฉิบเนี่ยมันได้หมดแหละฉาบ ทำหลังคงหลังคานะ แล้วก็มีช่องลมนะครับมีช่องลมด้วย ช่องลมก็มี มันมีอิฐบล็อกสำหรับเป็นช่องลมอ่ะทำช่องลมสัก สักสองอันอะไรก็ว่ากันไป ใช่อยู่ที่นั่นอ่ะมีงานเยอะงานทำตลอดขนาดอยู่ที่สีกอยังมีงานทำทุกวันเลย <laughs> เออ สถานที่แค่นั้นแหละแต่งานทำทุกวัน ใช้รถขุดเอาเหรอ ถ้ารถขุดมันก็ดีสิ มันจะได้ไม่เหนื่อย แต่ถ้าคนขุดเนี่ยที่นี่เราใช้คนขุดเนี่ยโอ้โหเหนื่อยชิบเป่งเลย สองวงสามวง สองวงเต็มที่ก็พอแล้ว สองวงเหลือเฟือแอดว่า มันไม่เต็มง่ายๆนะ มันก็ซึมลงไปล่างด้วย ซึมไปเรื่อย ใช่ครับผมนะครับ อ่ะ คุณมนพิเศษนะครับ สวัสดีครับผม ใช่ หลังปีใหม่ไปก็ได้เหลือเฟือหลานย่าเหลือเฟือเลย เพราะว่าเวลาเรายังห้องน้ำเรามีเยอะแยะด้วยซ้ำไปตอนนี้นะ ถ้าไม่มีคนมาไม่มีงานเนี่ย อุ้ยสบายเลยนะ ห้องน้ำเดิมก็ใช้ได้ แล้วที่อยู่แต่ละคนเนี่ย บ้านที่เขาอยู่แต่ละคนเขาก็มีห้องน้ำกันทั้งนั้น เออ ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสนะ เอฟ ซี แอดบอกเลยเลยไม่ซีเรียสหรอก ก็ถือว่าอยู่กันไปเนาะ อืม ทางไปทีละนิดทีละหน่อย ไม่กี่เดือนก็เสร็จ เรื่อยๆนะ ทำเรื่อยๆ หลังปีใหม่ก็ลงมือทำไม่นานหรอก เดี๋ยวนี้เขาทำงานกันชำนาญมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ก่อนอาจจะไม่ชำนาญเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันนี้ชำนาญแล้ว อืม ชำนาญขึ้นมากกว่าเดิมอีก เพราะว่ามันทำกันบ่อยไง มันก็เลยเกิดความชำนาญกันเกิดขึ้นนะ วงกงวงกบมานะครับ ก็เปลี่ยนมากดให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม วันเกิดเหรอ วันเกิดป้าเหรอ วันเกิดป้านี่ แอดว่ามันก็ ไม่รู้นะ แต่แอดจำไม่ได้ว่าแอดเคยไปวันเกิดป้าหรือเปล่า แต่ว่าของลุงนี่ไป วันเกิดลุงนี่จะไปทุกปีจะเป็นอย่างนั้น ก็จะมีอยู่สองงานเนี่ย งานวันเกิดลุงแล้วก็งานบวงสรวง ก็ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้หมอหนุ่มยังไม่กลับเลยนี่ แอดเห็นอยู่แวบๆอยู่ว่า <coughs> เข้าไปไลฟ์อยู่นะครับ เออ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี คุณวีโวสวัสดีครับแอนแดงสวัสดีครับผมนะครับ ก็ ทักทายกันนะครับ เอฟ ซี <coughs> ก็เก็บของใช่ไหม ก็ช่วยกันไปนะครับมันเก็บทยอยมันไม่มีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่า ไปส่งวัดเนี่ยเอาของจากวัดมาก็ไปส่งวัด เออประมาณนั้นเต็นท์เต็นท์อะไรพวกเนี้ย อืมก็นี่แหละ เอฟ ซี นะ ไม่รู้เหมือนกันนางมารนะครับไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกเขาจะไปวันที่สิบเอ็ดนี่ <laughs> นะเขาพูดอยู่นะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปวันที่สิบเอ็ดเขาว่าอย่างนั้น เอออันนี้มันสิบเอ็ด เดือนไหนไม่รู้นะเออเอาเอาเอาแน่นอนไม่ได้แหละละเออ ก็แล้วแต่เขาก็ช่วยอยู่ที่งานก็ช่วยไป ไม่ว่ากันนะ อยู่ที่งานก็ว่ากันไป ไม่มีปัญหา ไปอยู่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนอ่ะเออบ้านถามว่ามีว่างไหมก็มีอยู่นะบ้านว่างมันเยอะ ว่างแบบไม่มีอะไรอ่ะว่างอะเยอะ แต่ตอนนี้เขาไปอยู่กับแม่เพียงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะ เออ อยู่กับแม่เพียงหรือยังไงเนี่ย แม่ แม่เพียรหรือแม่เพียงแอดจำชื่อแกไม่ได้นะ เออ จำชื่อไม่ได้ ใช้อยู่ต่อใช่ไหม เขาคงจะไปอยู่ที่นู่นอ่ะ กับแม่เพียงหรืออะไรเนี่ยเพราะว่าที่นั่น เขามีที่พักมีอะไรไง แต่แต่ก็ต้องให้ตังค์เขานะเพราะว่าเกรงใจเขาไม่ใช่อะไรหรอกเกรงใจเขา แอดยังไม่กล้าเขาชวนอยู่ไอ้คืนนั้นน่ะเขาชวนแอดไปนอนอยู่แอดบอกว่า เออแม่แม่เพียงใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เออ ใช่ เขาชวนไปอยู่แต่แอดก็ไม่กล้าไปไงเขาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาว่างั้นไปแอดก็เกรงใจเขาเลยล่ะ แต่ก็ไม่เคยไปสักทีนะเพราะว่าแกก็บอกอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ อืมไม่เคยไปแล้วก็ไม่มีหมุดปักด้วย หมอหนุ่มไปพักที่นั่นแหละแอดเห็นเขาไปไปกินข้าวไปอะไรที่นั่นอยู่นะครับ แกก็น่าจะอยู่ยาวอยู่มั้ง <laughs> เอออยู่ยาวอยู่หรอมั้งนะครับ ไปนอน อ่า ไปนอนรีสอร์ท แอดไปนอนรีสอร์ท เออ ไปนอนรีสอร์ท ไม่ไกลจากตรงนั้นหรอก แกหนักแน่นมากใช่ไหม นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเขาคงช่วยเสร็จเขาคงจะกลับแล้วนะ แอดว่านะ เออ หรือยังไงไม่รู้แหละ ก็ว่ากันไป เพราะอยู่ที่นั่นมันก็โอเคนะครับ เขาก็ไปช่วยงานช่วยอะไรก็โอเคอยู่นะ เราไปเราก็ยังไม่ต้องไปช่วยเขาเลย เอ่อ สภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ก็ช่วยเขาแหละ ช่วยไป กลับมาก็มารักษาตัวเองอยู่นะ กินยากินอะไรอยู่ เออ ขาไม่ค่อยดีนะครับ ขามันเจ็บๆ ใช่ครับผม เขาอยู่ไหนก็ได้ เขาตัวคนเดียว ก็อย่างว่าเขาไม่มีห่วงเนาะ เออ ไอ้เราดันเอาแมวมาซะแล้วนะ <chuckles> แมวมาอยู่ด้วยซะแล้ว วันนั้นน่ะมาน่ะ อ่า รู้สึกว่า สอง วันกับ สอง คืนน่ะนะ เอ่อ สอง วันก็เกือบ สอง คืนน่ะ มันกินเกลี้ยงเลยอาหารที่ให้ไว้น่ะ ไม่เหลือซากเลย โอ้โฮ มันหิวกันมาก ร้องกัน โอ้โฮ พอเจอ พอกลับมานี่ร้องกันเงี้ยวง้าวเลย แอดกลับมาประมาณตีหนึ่งอะ มาถึงตีหนึ่งอะ โอ้ มันบ่นน่าดูเลย มันลุยตะลุยแหลกลาญเลยแหละว่า อาหารเกลี้ยงจริงๆ ให้ไว้ไม่เหลือซากเลย มันกินหมด เอาไว้ในห้องเลย ก็ เราต้องทำอาหาร แอด แอดคิดในใจ แอดไปซื้อข้าวสุกอะ ที่ ที่สะดวกซื้ออะ แล้วก็ให้เขาเวฟมาด้วย เวฟมาเสร็จแล้วก็มา มาไอ้เปิดปลากระป๋องให้ ให้กินไปก่อน ไอ้คลุก คลุกกับปลากระป๋อง ก็มันก็กินได้อะ ใช่ครับผม ก็ขึ้นไปถ่ายบนเวทีอะ วันนั้นน่ะ วันงานอะนะ ขึ้นไปถ่ายแล้วก็ เอ่อ เห็นเวทีมันจะพังด้วยนะ <laughs> มันห่างออก ห่างออกนะ เอฟ ซี ไอ้กระดานมันเลื่อน กระดานแผ่นใหญ่ๆมันเลื่อนออก มันเลื่อนห่างออก ห่างออก ห่างออก คนมันเต้นกันยบ ยบ ยบ แล้วมันก็ดันออก ดันออก เสียวเหมือนกันนะครับ เสียวเวทีพังไม่ใช่อะไรหรอก คนอาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้นะ ถ้ามันพังลงมา แต่ก็สนุกสนานดีนะครับ สนุกสนานกันเต็มที่พอสมควรน่ะ อันนั้นเขาเรียกว่างานตุ้มโฮมนะ เออ ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่งานวัด <laughs> เออ นะ แหม งานวัดมันจะ มันจะ งานวัดมันจะไอ้ ไอ้ขนาดนี้เชียวหรือนะครับ เออ อลังการงานสร้างขนาดนั้นเชียวเหรองานวัดน่ะ เออ มันไม่ใช่ไง มันไม่เหมือนงานวัดแล้วนะครับ วันที่สองนี่คืองานองค์ปู่ล้วนๆเลย ไม่เกี่ยวกับงานอะไรทั้งนั้น บางคนยังไม่ทำไปถึงไหนเลย มันยังมาตำหนิกันก่อนแล้ว บอกว่าไม่เห็นมีอะไรโห อย่างงานวัดนู่นนี่นั่น ไม่เห็นมีงานองค์ปู่ องค์เปิดอะไรไม่ งานมันต้องแบ่งวันไง เอฟ ซี งานตุ้มโฮมก็คือตุ้มโฮมใช่ไหม งานองค์ปู่ก็ส่วนองค์ปู่ ค่อยๆทำแต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เออ งานสนุกสนานที่ฮา อ่า ตุ้มโฮมกินกันอะไรก็ว่ากันไป ก็ ก็ตามนั้น เออ กินกันตามนั้น พออีกวันหนึ่งเราก็จะเข้าพิธีการบวงสรวงนะครับ ของวันนั้นก็ทั้งวันน่ะ ทั้ง ทั้งลำเอ่ย ทั้งทำบุญเลยนะครับ โอ้ เยอะแยะมากมาย เอฟ ซี ก็ลองคิดดู เยอะมาก พิธีการเยอะแยะนะครับ ก็เป็นงานแต่องค์ปู่ คือทุกอย่างรวมอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเดียวเลย เออ แต่มันก็พูดแหละ มันอย่างว่าแหละ แอดไม่อยากจะไปพูดเลยเรื่องนี้ พูดแล้วมันโมโห <laughs> เออ ใช่ มัน มันน่าจะอิจฉานะ มัน มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันก็คงอิจฉาอยู่แล้ว เพราะว่า ถามว่าทางนู้นมันทำได้ไหม มันทำได้ไหม มันไม่ได้ทำ มันไม่คิดจะทำอยู่แล้ว เพราะมันจะไปทำทำไม เอ่อ เสียเวลา เอ่อ เสียเวลาทำมาหากิน มัน มันคิดแค่นั้นดีกว่า คิดว่าจะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว ไม่ได้คิดว่าจะทำเพื่อส่วนรวม ทำยังไงแบบไหน ทำให้ตัวเองมีบารมีนะ ทุกวันนี้แม่ง ไอ้ราวฟ้ากับเหวเลยตอนเนี้ย ห่างชั้นกันเยอะ เทียบไม่ติดเลย เอฟ ซี เทียบไม่ได้เลย เออ ยิ่งอยู่ยิ่งห่าง ยิ่งนานวันก็ยิ่งห่างไกลกันไปเรื่อยๆ ยิ่งถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆนะ ทางโน้นน่ะ กาญจนานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ คุณปิ่นทวนด้วยนะครับผม มันอิจฉายิ่งกว่าอิจฉาอีกนะครับ แล้วก็ไปยุ่งกับเขาทุกเรื่อง เผือกทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องไหนนะครับ ไม่มีเว้นเลยสักเรื่องหนึ่ง <laughs> เออ นะ เฮ้ย มันน่าเอาไปประกบชายแดนเหลือเกิน เอาไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ดีไหมเนี่ย นะ โอ้ย ทางนู้นเขาไม่มีปัญหาหรอก ทางนู้นเขาคุยเข้าใจ คุยรู้เรื่อง เอ่อ คุยเหตุผลนะครับ